EP ที่สอง เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา สะเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัจจามัตเตหิภิกขุสะเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ สัทธาหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนัง สุทธาวาสกายากานัง เทวานังเอตทะโห อะยังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตาภิกขุสังฆสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สพเพเหวะอะระหันติ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะนันโนนะ มะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตนุปสังกะเมยามาอุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะ คาถาภาเสยามาติ อัตถโขตาเทวตาเสยถาปีนามา ภะลาวา ปุริโสสัมมิจิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาติลัง ลิตังวาพาหังเป็นสัมมิชิติชัมมิเตยะ เอวะเมวะสุทธาวะเสสุเสเทเวสุอายัง อันตราหิตาภะคะวะโตปุระโตปุตา ปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาอะมันเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาตคัมหาอิมังธัมมะ สมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทิวะเนตานิคะเหตวาอินทะระยะ ริยานีรักขันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทลีคังโอ จะหัส สมนุชา จะมเนชา เตจะลันติสุทธาวิมลาจักขุมาตา สุทันตาสุสุนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสสันติอัปปยามิ ปะหายามานุสังเทหังเทวกายัง ปะริปูเร ชันตีสิติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุจะโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตุตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุ อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุท เอตัมปิภควันตานังเอตปะมะ มาเยวะภ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสตายาทาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคต มัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตปะ มะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกขิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาถ สาธุกังนมสิกะโรถะ ภาสิสสามิติเอวัมภันเตติโคเตภิกขุอะระหันโต ปัจจัต โสสุงภควาเอตปะ ทะโวจะ สิโลกะมะนุสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง อะหิตัตตะรา สะมาหะหาหิตา ปุถูหิระ สิโลกะมะนุสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เย สิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถูหิ สิลาวะ สัลลินา โลมะหังสาภิลัมพุโน โอปะ โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปปัสสะนะมานาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยะตะวานา วะเน กาปิลวัฏฐเว ตโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานา ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเป ตะเสมัตถักขุง สะหัสสัง อะถะสัสสะลิง สะตัง เอเก สะหัสเสนัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันทะ นันตะมัทธักขุง ทิสา สัพพาปุดา อะหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวิกขิตวา จักขุมา ตโต อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา สัพเพ อภิกันตา เตวิชานายะ ภิก ภิกขะโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อะนุปุพพะโส ตัสสะ สะหัสสาวา ยักขา ภุมมากาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ชะสหัสสา เหมาวตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ชะสหัสสา เหมาวตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมาตะ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิลาติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิจเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัญจะสะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ยิตะปะยิปปุ ปะสาติ กุมภีโร ราชะคะหิโก โสปะคา สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสัง ราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทมานา มหะพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุฬโห ตปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปตา มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทมานา มหะพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัญจ ปัจฉิมันจะ ทิสัง ราชา วิรุฬปักโข นาคา นัง อธิปติ อินทมานา มหะพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตปสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายะ สัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทมานา มหะพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง ราชา รัฏโฐ ทะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรุฬปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโร ทะสิทา ทัพทัน ละมะนา อัฏฐังสุ เว วะเน กาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจนิกา สทามายา กุเวทุ เวเตทุ วิตูจะวิทุโต สหจันทโน กามะเสฏโฐ จะ กินนุทันคุ นิทันคุ จะ ปะนาโท โอปะมัญโญ จะ เทวะสุโต จะ มาลิตะ มะมาตะลิ จิตตะเสโน จะ คันธัพโพ นะโรราชาชะโนสโภ อาคูปัญจะสิโข เจวะ ติมพะรู สุริยะวัจจะสา เอเต จัญเย จะ ราชาโน คันธัพพาสห ราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อะถะคู นาภาคะ นาภะสานาคา เวสาลา สหตัตตะชา กัมพะรัตตะสะรา อาคู ปายคา สห ญาติภิ ยามุ นา ธะตะรัฏฐา จะ อาคู นาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มะหัพพะลา โสปาคะ สะมิติง วะนัง เยนาคะราเช สหสา หะรันติ ทัพพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขุ เวหายะสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จิตตะรา สุปันนา อิติเส เตสะ นามัง อะภะยันตะทา นาคะราชา นะมาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกามิ ทุ พุทโธ สันติหา วาจาหิ อุปะหันโต อุปะหันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาชิ วะชิระหัตเถนะ สะมุทธัง อะสุราสิตากะ ภาตะโร วาสะวัส เสเต อิทิมันโต ยะสัสสิโน กาลกัญชา มหาพลา อิทิมันโต ธานะเวคะสา เวปะจิตติ สุจิตติจะ ปะหาราโท นะมุจี สห สะตัญจะ พะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามะกา สันนาหิตวา พะลิงเสนัง ราหุภัททะมุง ปาคะมุง สะมาทะโย ธานิ ภัททันเต ภิกขุ นัง สมิติง วะนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วารุณา วะรุณาวะรุณาเทวา โสโมจะ ยะทัสสะ สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคู สะยะสัสสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนิ ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวตูจะเทวา สหาลี จันทัสสุปะ อะสะมะจะทุเวยะมา จันทัสสุปะนิสาเทวา จันทะ มาคูปุรักขา สุริยะ สุปะนิสาเทวา สุริยะมาคูปุ ปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตา อาคูมันทะพะลาหะกา วะสุนังวาสโวเสโท วาสโก สักโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อะทาคู สหภูเทวา ชะละมะคิสิขาวะ อะริยะ ถกาจะโรชาจะ อุมมาบุพพานิกาภะสิโน วะรุณาสหธัมมะ จะ อัจจุตาจะ สวยละ อ๋อ อะถะคู สะหะภู เทวา ชะละมะขิสิขาลิวะ อะทิฏฐกา จะโรราชา จะโรชา อุมมาปุพพะ นิภาสิโน วะรุณา สะหะธัมมา จะ อัจจุตา จะ อะ เนชะกา สูเรยะรุจิรา อาคู อาคู วาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สะมานา สะหะ สะมานา มหาสะมานา มานุสสา มานุสสุตตะมา ขิทธา ปะทูสิกา อาคู อาคู มะโนปะ ทูสิกา อะถะคู มะหะโย เทวา เย จะ โลหิตวา สีโน ปาละคา มหาปาละคา อาคู เทวา ยะสัสสิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมหา รุณา อาคู เวขะนะสา สหะ โอทาตะคัณหา ปาโมกขา อาคู เทวา วิจักขะณา สะทามัตตา หาระ คะชา มิสสกา จะ ยะสัสสิโน ทะนะยัง อาคา ชะนุน ปะชุนโน โยทิสา อภิ วัสสะติ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตา มายา กัฏฐกา ยะสัสสิโน ลัมภิตะรามะ รามะเสฏฐา โชติ นามา จะ อาสะวา นิมมานรตีนะ นรติโน อาคู อะถะคู ปะระนิมิน มิตา ทะเสเต ทัสสะทา กายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สัทเทเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามัน วะเยนะ อาคันตุ เยจัญเย สะทิสา สหะ ปะวุฑฒะชาติมะคีลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง ปะจันทังวะ อะสิตาติตังสุพรหมาปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมันโตสหะ สหัสสะพรหมากะโลกานัง มหาพรหมาธิฏฐิถติอุปปันโนชุติมันโต ภิสมากายโย ยะสัสสิโส เท ทะเสถะอิส ราอาคูปัญจะวะเกสะวะนัน วัตติโน สันเตชัญญะมัชฌะโตอาคา หาริโตปะริวาริโต เตจะสัพเพ อภิกกันเต สินเท เทเว สะพรหมะเก มา ระเสนา ภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มาทิยัง เอถะ คันหัตถะ พันธัตถะราเคนะ พันธมุตถุ โว สะมันตา ปะริวาเรนะ มาโรมุญ ทะ โกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันทะเห กันหะเสนัง อะเปยะสิ ปาณินา ตะละ มาหัจจะ สะลังกัตตวานังเทระ ยะถาปะวุสสะโพ เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชุโก ตะทาโส ปัทธา วัต ทาวัตติ สังกุฏโธ อะสะยัง วะเส ตัญจะ สัพเพ อภิญญายะ วะวิกขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มหา เสนา ภิกกันตา เตวิชานะ ถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สา สะนัง วีตะราหิตา ปะ กามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภะยาตีตา ยะสัสสิโน โมทันติ สหะ ภูทัน ภูเตหิ สะ สาวกาเต ชะเนสุตาติ